ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูมรถยนต์ BYD Autopia สาขาเทพารักษ์ สถานที่ที่สมบูรณ์แบบในฝันของคุณ ด้วยทำเลที่ดีเยี่ยม กว้างขวาง โชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้า BYD Autopia สาขาเทพารักษ์ จึงเข้าถึงได้ง่ายและสะดวกสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เพียงเท่านั้น BYD Autopia ยังมีบริการที่หลากหลายครบวงจร เพื่อให้แน่ใจว่ารถของคุณจะได้รับบริการที่ดีที่สุด และระหว่างรอรถของคุณเข้ารับบริการ คุณสามารถพักผ่อนในพื้นที่รอแสนสบาย และเพลิดเพลินกับกาแฟแสนอร่อย เพราะอะไร BYD Autopia สาขาเทพารักษ์นี้ ถึงมีความโดดเด่นเหนือกว่าโชว์รูมอื่น ๆ
BYD Autopia เทพารักษ์เนี่ยอยู่ในกลุ่มของ บี เค เค Group ซึ่งทำธุรกิจค้าปลีกรถยนต์เนี่ยมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริการหลังการขายเรามีประสบการณ์ มีช่างผู้ชำนาญและเชี่ยวชาญในการดูแลรถของท่าน
สำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับที่ลังเลว่าจะรับรถไปก่อนแล้วไปติดฟิล์มเองข้างนอก หรือจะติดฟิล์มเลยกับโชว์รูมนะครับวันนี้มามีคำตอบมาให้ครับ หนึ่งเลยถ้าลูกค้าเลือกติดฟิล์มกับที่โชว์รูมนะครับเรื่องของงานติดฟิล์มเป็นงานคุณภาพแน่นอน รับประกันจากทางโชว์รูมถ้าเกิดปัญหาหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นทางโชว์รูมของเราและผู้ที่ติดให้เราจะเป็นผู้รับผิดชอบให้นะครับถ้าลูกค้าไปติดเองข้างนอกโอกาสที่จะสร้างความเสียหายต่อตัวรถอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับสองเลยการรับประกันงานติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากผู้ผลิตฟิล์มโดยตรง และข้อสุดท้ายนะครับในเรื่องของการเคลมหากเกิดเหตุไม่คาดฝันหรือว่าเรื่องของคุณภาพในการติดตั้งนะครับลูกค้าสามารถนำกลับมาเคลมที่โชว์รูมได้เลยหรือไปเคลมที่ร้านตัวแทนใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เพราะฉะนั้นสะดวกสบายกับคุณลูกค้าแน่นอนครับผม เหตุผลหลักที่มาแนะนำฟิล์ม Solargard ให้กับลูกค้า BYD Autopia เทพารักษ์นะครับหนึ่งเลย Solargard มีประวัติของแบรนด์ที่ยาวนานเก่งในด้านของการทำกระจกรถยนต์มายาวนานถึงสามร้อยกว่าปีเลยนะครับ มีความมืดนอกสว่างในครับกันร้อนได้ดีเยี่ยมเลยยิ่งสภาพอากาศในเมืองไทยในตอนนี้ด้วยแล้วฟิล์ม Solargard เหมาะกับรถของลูกค้าจริงๆ และที่สำคัญนะครับโชว์รูม BYD Autopia สาขาเทพารักษ์ของเราพร้อมส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto สาม ในทุกสีและทุกรุ่นย่อย